มาดูการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดภูเก็ตได้เสริมเขี้ยวเล็บการประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดภูเก็ตสร้างความมั่นคงปลอดภัยด้วยการประกันภัยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดภูเก็ตหรือสำนักงานคปภ.จังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยภาคการเงินธนาคารต่างๆรวมทั้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์นักลงทุนผู้รับเหมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจากโครงการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการเลือกใช้ระบบประกันภัยมาบริหารความเสี่ยงในชีวิตประจำวันโดยมีภาคธุรกิจคือบริษัทประกันภัยทำหน้าที่ในการรับโอนความเสี่ยงภัย ไปบริหารจัดการแทนเพื่อให้ผู้เอาประกันภัยและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้รับการคุ้มครองเยียวยาความเสียหายครอบคลุมผลกระทบจากภัยต่างๆให้เหมาะสมตรงกับความต้องการของประชาชนแต่ละกลุ่มแต่ละพื้นที่โดยมีนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดณห้องประชุมบูกิตตาแกรนด์บอลรูมโรงแรมบูกิตตา บูกิตโฮเทลตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งงานนี้ค่ะได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดภูเก็ต สมาคมผู้ประกอบธุรกิจรับเหมา รวมทั้งชมรมธนาคารในการประสานผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์ นักธุรกิจด้านการลงทุน สมาชิกหอการค้าจังหวัดภูเก็ต กลุ่มผู้ประกอบการ วาย อี ซี ผู้รับเหมาจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมการส่งเสริมความรู้เชิงรุก รวมทั้งความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สื่อมวลชน อาทิหน่วยงานราชการต่างๆ บริษัทประกันภัยสาขาภูเก็ต สมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงินจังหวัดภูเก็ต โดยภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมสาร การเสวนาบนเวที ภายใต้หัวข้ออสังหาริมทรัพย์มั่นคง ปลอดภัยด้วยการประกันภัย การจัดบูธของสำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคธุรกิจประประกันภัยจำนวน สิบ บูธ และบูธจากชมรมธนาคารอีกจำนวน ห้า ธนาคาร นอกจากนี้ในส่วนของบูธคปภ.ค่ะ จะเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์คลินิกประกันภัย เพื่อให้คำแนะนำด้านการประกันภัย และการสำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบธุรกิจและบุคคลทั่วไปภายในงาน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับการส่งเสริมด้านการประกันภัยในโอกาสต่อไป
แต่และในส่วนของบูธของบริษัทประกันภัยและธนาคารจะเป็นกิจกรรมในการประชาสัมพันธ์และการนำเสนอข้อมูลเพื่อจำหน่ายกรมธรรม์ประกันภัยของแต่ละบริษัทอีกทั้งเป็นการพบปะของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ผู้รับเหมานักลงทุนบริษัทประกันภัยธนาคารที่จะมีช่องทางในการติดต่อ และคอนแทคเตอร์ร่วมกัน เพื่อจะนำระบบการประกันภัยเข้ามาบริหารความเสี่ยงทั้งในชีวิตร่างกาย รวมทั้งการประกอบธุรกิจให้เกิดความมั่นคงยั่งยืน ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะจะทำประกันภัยเพื่อบริหารความเสี่ยงภัยกับธุรกิจของตนได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ใช้บริการเกิดความมั่นใจในการเข้าไปใช้บริการ
ประกันภัยมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะในการที่เขาเองเลือกเลือกในเรื่องของการประกอบธุรกิจเขาว่าจะต้องมีอะไรก็ตามมารองรับสิ่งนั้นก็คือเรื่องของการประกันภัยเมื่อเกิดภัยขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวอย่างตึกที่เกิดขึ้นที่เราทราบข่าวกันหรือว่าน้ำท่วมอะไรต่างๆลมพายุนะคะหรือว่าภัยเรื่องของการประท้วงหรือการหยุดงานหรือ การมาใช้บริการของ ผู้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 บริโภคแล้วเกิดความเสียหายจากจากธุรกิจตรงนั้นก็ให้เรื่องของการประกันภัยมาเยียวยาในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายก็เป็นการโอนความเสี่ยงภัยไปที่บริษัทก็เราก็มีหน้าที่แค่จ่ายเบี้ยประกันภัยแล้วก็เลือกประกันภัยให้เหมาะสมกับ สภาพธุรกิจของเราและความเหมาะสมความสามารถในการชำระเบี้ยประกันภัยการประกันภัยในจังหวัดภูเก็ตจริงๆก็ มี มีค่อนข้างเยอะอยู่นะคะประกอบกับจำนวนของผู้ประกอบการภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่าผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวผู้รับเหมาอะไรต่างๆก็จะมีเยอะในภูเก็ตมีผู้ลงทุนเยอะเพราะฉะนั้นการประกันภัยเนี่ยสำคัญมากนะคะในการที่จะ บริหารความเสี่ยงในการที่จะโอนความเสี่ยงภัยต่างๆไปยังบริษัทประกันภัย